สวัสดีค่ะ B Thailand Pool Table นะคะ วันนี้ B จะพามาดูที่พักอีกที่หนึ่งนะคะ บนหาดพังกาเราอยู่กันที่นี่ค่ะ สมุย Avani+ Plus ค่ะ ที่พักนะคะตั้งอยู่ที่หาดพังกา ตัวหาดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสมุยนะคะ ฝั่งใต้ อาจจะอยู่ไกลในส่วนของชุมชน แต่ว่าให้ความเงียบสงบ และบรรยากาศดีๆในการพักผ่อนแบบส่วนตัวค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะคะ จะพบกับเล้าชื่อว่า Coco Lounge นะคะ ในบริเวณนี้จะจัดเสิร์ฟพวกเครื่องดื่มต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ soft drink นะคะ ถัดมาจะพบกับโซนที่เป็น game board ต่างๆ ให้ทางผู้เข้าพักได้เล่นระหว่างการรอเช็คอิน ถัดมาจะเป็น section ของโต๊ะพูลนะคะ โดยที่นี่ Avani Plus ใช้โต๊ะพูลรุ่น Valley ZD7 ค่ะ โซนถัดไปด้านในจะเป็นในด้านของส่วนที่พักนะคะ ต้นไม้เยอะแยะมากมาย ให้บรรยากาศร่มรื่นเหมาะสำหรับการเข้าพักแบบ Family กลับมาที่ section ของโต๊ะพูลนะคะ Valley ZD7 ที่นี่มีไว้ให้บริการสำหรับผู้ที่เข้าพักโดยเป็นระบบฟรีเกม อำนวยความสะดวกให้ผู้เข้าพักสามารถมี activity ในการใช้เวลาว่าง ระหว่างทำกิจกรรมกับครอบครัวค่ะ หากใครสนใจเข้าพักที่พักบริเวณหาดพังกานะคะ บรรยากาศเรียบง่าย มีความร่มรื่นแบบนี้บีขอแนะนำ Avani+ Plus สมุยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ